น้องมันถามผมให้เปิดอ่าเพลงของจุดๆๆของเขาก็ผมไม่ฟังตอนนั้น feel ผมอยากฟังอันนี้จะให้ผมทำยังไงอ่ะผมก็ฟังเพลงที่ผมแบบฟังแล้วร้องได้อันไหนผมฟังผมร้องได้ผมก็ฟังอันนั้นให้ผมตอบว่าอะไรก็ผมไม่ฟังอาจจะมาบังคับผมแล้วก็จะมาโพสแซะผมเพื่อมึงโตแล้ว
เรียบร้อยครับ คนดู
มึงจะเพี้ยนมึงจะเป็นเหมือนไอ้เจหรอพอมึงเมาอ่ะมึงโพส
เกาะกระแส
พอมึงส่ามึงลบ
สมัครคอร์สเรียนไทยจี
มึงบ้าเปล่าเนี่ย รู้แล้วรู้เรื่องรู้เรื่องน้องรู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
Connected.
ตอนแรกวันนี้ว่าจะ stream เล่น เกมอันนี้ให้ดู
Channel switched.
แต่แม่งซ่าดิไอ้เหี้ย เมื่อวาน กำลังจะนอนเลยไอ้สัตว์เอ้ย เพื่อนผมโทรมา ฮัลโหลเพื่อน ว่าไงครับ เพื่อน ไปทำอะไรใครไว้หรือเปล่าฮะ ทำอะไรวะเรื่องอะไรอีก งงเลยไอ้เหี้ยตื่น โอ้งงเต็บเลยผม แม่งหลายเรื่องจริง จริงๆอ่ะผมเข้าใจแล้วเรื่องอ่ะมันไม่ได้อยากมาหาเรา ไม่ได้อยากมาหาเรานะแต่แม่งมาเองโดยที่แบบว่าเราไม่รู้ตัว มันมีอยู่จริงนะ คนชอบเสือกแม่งก็เสือกอยู่วันยังค่ำอยากจบเขาจะจบจะจบอยู่แล้วก็ยังแบบ อยากลื้อ มันก็ยังอยากลื้อ อะไรของมันไม่รู้ไอ้เหี้ย ผมงงเว้ยไอ้เหี้ยแบบ คือมันคนละวงการอ่ะมัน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 แบบผมพูดยังไงอ่ะมัน เอาเป็นว่ามันคนละวงการแล้วผมแบบ ไม่อยากมาอะไรปัญญาอ่อนอะไรแบบเนี้ยมันมันมันเลอะเทอะผมว่ามันควรจะจบได้แล้ว เนาะมันสองสามวันแล้วไหนมันจบมันใครโพสต์ด่าแม่พี่อ่ะผมไม่รู้ก็ดูกันไปเองผมไม่บอกตื่นมาเฮียแบบ งงเลยเฮีย คนด่าแม่เฉยเลย ไอ้คิดว่าเป็นเด็กเด็กน้อยไม่ถือสาหรอกไอ้เหี้ยแบบเข้าใจ แต่ถ้าโตไปแล้วไม่มีความคิดก็ตามนั้นแหละครับ คนแบบนี้ประเภทแบบเนี้ย คนโตที่ด่าพ่อด่าแม่อยู่นะรู้ไหมมันคืออะไรคือการศึกษาไม่มีมันเรียนไม่จบ
โตไปไม่นุ้ยรู้เรื่อง
อืม มันบ่งบอกบ่งบอกถึงสันดานจริงๆแหละมัน รู้เรื่องน้องรู้เรื่องรู้เรื่องครับโดนเนี่ยมารู้เรื่อง เรื่องยังเจยังไงก็ น่าจะจบแล้วมั้งครับผมว่า เขารับปล่อยแล้วแต่ไม่แล้วแต่อันนี้มันอะตัวมันเนาะไอ้เหี้ย จะเป็นยังไงก็เรื่องของมันเถอะ ชีวิตมันเนาะไม่ใช่ชีวิตผม มานั่ง take care เหี้ยอะไรมันไม่มานั่งหรอก เขาลือกันให้แซบแล้วเนี่ย แต่ผมงงเดี๋ยวผมตื่นมาผมรั่วเลยโอ้โหเด็กแคปอะไรมาโอ้โหร้อยข้อความอ่ะร้อยข้อความจริงๆแบบผมงงเลยเหี้ยผมทำเหี้ยอะไรให้มันวะ กูไปทำอะไรให้เขาไว้อะเสื้อในตำนานโอ้ผมผอมจนผมใส่ได้แล้ว ตอนเนี้ยดูดิแต่มันก็ยังอึดอัดอยู่แต่มันก็ไม่อึดอัดมากมันใส่ได้อะมันดงมาดีเที่ยอะไรมันยาอ่อน ไปตีนอะ ลงมาดีดผมหมดยุคดวงยุคดีดเลยไอ้เหี้ย ดีดที่กูรู้จักดีดเดียวอะดิสคอร์ด รู้เรื่อง มึงอะเปิดก่อนไอ้ตามึงทำลืมเปิดพ่อมึงนะเปิดแม่มึงอะไปกระตีนี่ป่ะเปิดอะไรกูไปเปิดอะไรกูไปเปิดอะไรหืมกูไปเปิดอะไรกูตื่นมาเนี่ยกูยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ยเพื่อนกูโทรมาเนี่ยฮัลโหลไม่ทำอะไรใครไว้เนี่ยทำอะไรเพื่อน เนี่ยเนี่ยอ๋อไอ้เหี้ยกูไปทำอะไรวะ กูไปทำอะไรใครไว้วะ ก็ผมเหมือนที่ผมโพสต์ไปอ่ะผมกินข้าวร้านนี้แม่ง กินไปสิบกว่าครั้งแล้วอ่ะตอนแรกก็อร่อย หลังๆเพื่อนเพื่อนชวนแบบว่ากินร้านเดิมไหมเพื่อน ผมบอกไม่ เอา
User joined your channel.
ใครทำเพื่อนกูอีกวะไอ้สัส
ผมบอก ผมบอกว่าไม่เอา ผมชวนเพื่อนคิงไปกินอีกร้านแล้วเจ้าของร้านไม่พอใจ ด่าผมเหรอมึงบ้าหรือเปล่า ปากผมเนาะไอ้เหี้ยต่อมรับรสไม่เหมือนกัน เหมือนหูอ่ะ
เหมือนผู้หญิงอะเพื่อนเนาะ
อืม
เออคนเรายังชอบไม่เหมือนกันเลย
ใช่ กูถามหน่อยมึงมึงมึงแดกข้าวไข่เจียวเนี่ยมึงอยากไปแดกอย่างอื่นไหมล่ะมึงก็อยากแดกอย่างอื่นมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย
เนี่ย
เสือกแม่งทุกเรื่องเลยเหี้ย จริงๆนะเพื่อนขอบคุณมากนะที่บอก
ก็สองสองไงถือถือว่าไม่รุมสนุกดี มีชีวิตมีสีสัน
อืม
เงียบมาสักพักละเนี่ยแหละชีวิตถึงเราอยาก stream เราอยากคุยกันชีวิตจะได้มีสีสัน
อืมคำคมมากมายความหมายงงๆผมรู้นะอันเนี้ย ไอ้ไอ้ไอ้เนี้ยที่มึงเม้นมา คุ้นๆนะ คือมันอยู่คนละวงการกันนะเออมันก็ ควรแบบทางทางใครทางมันไอ้เหี้ย เอาจริงๆนะมันมันมันควรจบแต่เมื่อวานแล้วนะเพื่อนเนาะ ไหลไปเรื่อยเลย
ใช่ครับเพื่อน
เพื่อนผมยังงงอยู่เลยเนี่ย ตื่นมางงเต็กเลย
ฮัลโหลจันตะ
ไม่ได้ด่าพี่ครับเขาตั้งใจอ๋อ โอเคครับผม
ฮัลโหลจันตะ
ครับ
ข้าวเรียงวันนี้จาน
มึงเรียกใครจาน
กูก็เรียกมึงไปจาน
กูไม่ได้ชื่อจาน กูถ้วย
ครับจาน
กูซ่อม พร้อมแทง กูพร้อมแทงตลอดเวลา
เออจาน เออจานทำไมพูดจานอย่างเงี้ยเออจานพูดกับเราอย่างเงี้ย
แหมล่าสุดนายก็โดนมันเล่นอีกแล้วนะ เห็นไหมนะที่เราส่งให้อ่ะ
ไหนอะ ไหนอาจารย์
ในกลุ่มอ่ะ มันเอานายอีกแล้วเนี่ย
ไหนอะ
เอาในกลุ่มไง ไม่เห็นจริงๆอ่ะเออ
เพลงเหรอ เพลงฟังไปแล้วอันนี้มันเป็นเพลงที่มันอัดไว้ตั้งนานแล้วเนี่ย มีเพลงอีกหลายเพลงนะเนี่ยเพิ่งลงเนี่ยอีกอีกอีกสามสิบสี่วิเนี่ยลองดูเดี๋ยวเออ เอาไปฟังเอาไปฟังหน่อยเอาเนี่ยเนี่ยสามสิบสี่วิเนี่ย
เออไม่ฟังไม่ฟังไม่ฟังไม่ไม่ฟังไอ้เหี้ย
เพลงชื่อว่าพันล้านสามเพิ่งลงตะกี้เลยเนี่ย
ใช่เหรอ
พันล้านอ่ะมึงไม่รู้เหรอเพลงพันล้านอ่ะลองฟังเลย
กูดูเคยกูเคยกูกูเคยฟังอยู่อะเคยฟังเคยดูอยู่วัยรุ่นพันล้านอ่ะเคยดูอยู่หนังใช่ป่ะเขาสนุกเลยเรื่องเนี้ย
สามสี่นาทีเมื่อกี้เลยเนี่ยเมื่อกี้เลย
ดูอยู่ดูอยู่
ไม่ใช่เพลงพันล้าน
ไม่อันนั้นไม่เคยฟัง
อาจารย์ก็ลองไปฟังด
จานที่อะไรกูซ่อม
ี อ้าวไหนอาจารย์ไม่ฟังอ่ะ
เดี๋ยวเขาดิสมึงแน่ดิสเที่ยกูรู้กูรู้จักดิสเดียวดิสคอร์ดทำไม เฮ้ยขอบคุณครับน้อง เฟิร์นขอบคุณครับ
User joined your channel.
โหลโหลจานทำอะไรกันอ่ะจาน
จานเฮียกูซ่อม มึงเรียกใครจานเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าจานแล้ว
จานเฮียมี
จานตะจานตะ
ใครใครเรียกมึงเรียกใครจาน
ขอโทษครับ
แหมจานตั้ม
พี่ทำเพลงดิสมันเลยครับ
ได้ข่าวว่าแพ้นี่
ไม่ทำหรอกไอ้เฮียเลอะเทอะ
สองหนึ่งนะจาน
เพลงมันกับคำพูดผมมันไม่เหมือนกันนะเด็กผมว่าคำพูดแม่งฟังรู้เรื่องกว่ากว่าเพลงอีกไอ้เฮียกูงงเลยมึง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 ซ่อมรถอยู่มึงมาขายข้าวกับกูเฉยเลย กูขายข้าวของกูอยู่อยู่ดีๆมึงมากระโดดจากซ่อมรถมาขายข้าวไอ้สัสเอ้ย
ไปเล่นคอนเสิร์ตแป๊บเดี๋ยวมานะ
อ๋อคนดูเยอะแป๊บ
ไม่เหล่าแต่แหลมแป๊บ
ไปดูคอนเสิร์ตไหนเพื่อน
จะไปดูคอนเสิร์ตแบบยืน
อ๋อว่าแล้วว่าแล้ว ไอ้ที่มึงไปแล้วคนเต็มเต้นเต็มเลยใช่ไหม
ใช่ลองไปดูดิ
โหเฮีย
เดี๋ยวกูว่าเดี๋ยววันหลังวันหลังกูชวนนะเพื่อน
ไม่ไปหรอกเฮียไปไม่เอาหรอก
ก็เดี๋ยวกูชวนจะไปไหม
ไม่ไป ไม่เอาเห็นเพื่อนกูไปบอกมาไปดูมารอบหนึ่งแล้วเขาแบบติดใจอ่ะต้องอยากไปอีกถามดิทำไมอ่ะ
ทำไมอะเพื่อน
<laughs> ไปเอาตังค์คืน <laughs> คุ้มเกิน
เอ้ยเดี๋ยวนี้เล่นมุกเก่งแล้วนะอย่างว่า <laughs> เดี๋ยวนี้นายเล่นมุกเก่งนะ <laughs> ว่า เหรอ
ครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนี้นายเล่นมุกเก่งแล้วเหรอ
ธรรมดานิดนึงนิดนึง
เป็นเป็น มีโยนมีตบมีอะไรไหม
เย้ใส่เสื้อลิงกังอีกแล้ว
<laughs> อะไร
ตัวปวดเหรอ
เหรอตั้งกี่ปีแล้วเนี่ย
ครับ สองปีก่อน
ไม่ใช่ <laughs> ห้าปีอะเสื้อตัวเนี้ย เอ่อมีประมูลไหมเนี่ยเสื้อตัวเนี้ย
หึ
มีประมูลไหม
ไม่ประมูลไม่ไม่มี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 ไม่ขาย เสียนานเสียนาน
เสื้อแม่งรักษาดีว่ะแม่งสีเหมือนเดิมเลยดำไปนิดนึง
อืม ทีหลังอ่ะเวลาน้องทำอาชีพอะไรของน้องแล้วอ่ะอย่าจับปลาสองมือ น้องก็ทำงานตรงนั้นให้เต็มที่โอเคไหม ทำงานของน้องตรงนั้นน่ะให้มันเต็มที่ดีกว่า เนาะ พี่เป็นคนอ่าพี่เป็นสตรีมเมอร์พี่ทำกับข้าวเป็นอะไรอย่างเงี้ยอย่าอย่าอย่าไปทำอย่างนั้นเลยอย่ากระโดดมาอย่างนั้นเลยน้องอยู่ของน้องเฉยๆดีกว่าเด้อ
ครับบอกกูใช่ไหมเนี่ย
ไม่บอกสอนคนดู อืม มันจะหมาเอา
เคลียร์ทุกประเด็นแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
เรื่องแฮปปี้นี่มันพูดมั่วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไม่อยากผิดหวัง
ใช่ครับ สรุป ว่ายังไงแชทก็ตามนั้นแหละครับ
ตามไหนอะ
ตามทางอะ ทางใครทางมันอะ กูก็งงเหมือนกันผมอะไม่เคยว่าไปด่าคนอื่นก่อนหรืออะไรก่อนเลยนะ จริงๆแต่มีแต่เรื่องอะเขาหาผม เออ เขาหาผมแบบไปทางไหนก็แบบโอ้ยเหี้ยแม่งมีเรื่องอีกแล้วเหรอวะไปมาปุ๊บมีเรื่องอีกแล้วเหรอวะมีแม่งทุกเรื่องทุกวันกูไปทำอะไรให้วะเอ้ยคนดูมึงตอบพี่หน่อยดิ เด็กๆน้องๆหนูๆต่อยตอบผมหน่อยผมไปทำอะไรให้มันวะเออมันเจตนามันดูออกกันอยู่แล้วมันเป็นคนดูมันมันมัน มันไม่ได้โง่อะ งั้นนั่นแหละก็ ก็อย่างที่ผมบอกกันแหละว่าผมแซวเล่นเฉยๆไม่ได้อะไรหรอก เขาน่าจะแซวผมเล่นๆเหมือนกันนะผมก็ขอแซวกลับเล่นๆเหมือนกันขอแซวกลับเล่นๆบ้าง อยู่ฝั่งโน้นก็อยู่ฝั่งโน้นอยู่ฝั่งนี้ก็อยู่ฝั่งนี้ก็เสมอกัน
เสมอกังลิง
เออถูกต้อง ทำของตัวเองให้ดี นะครับ หรือว่าให้ให้ให้ผมสอนไหมหรือต้องให้ผมสอนหงอกก็จะมีอยู่แล้วนะ
ครับ
ไม่อยากถอนด้วยเฮีย <laughs> ตอนแรกบอกน้องรักพอสักพักบอกน้องร้าย อะไรวะเนี่ย ร้ายแม่งมันดีกว่าจอร์ด ใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับเพื่อน
มันมันมันไอ้นี่อย่างมัน ไม่เอาดีกว่าหนึ่งหนึ่งเหรอ เจ้าบทกลอนเหรอ ไม่ครับผมเป็นในนี้ผมชอบฟังสุนทรภู่ เวลาตอนผมเรียนผมเคยฟังสุนทรภู่ไง เขาแต่งอะไรกลอนอะไรให้ฟังผมก็ฟังอะ เดี๋ยวจะเล่นกลอนให้ฟังด้วย ก็นี่ไง ผมโตมา ผมไม่เอานะ ความหมายคืออะไรไม่โตมาไม่เอานะ รู้กันอยู่เล่นกลอน แต่เวลาไป search ดูก็เขียนว่าโตไปแค่นั้นพอ ลงท้ายด้วยอะไรเดี๋ยว YouTube บอกเอง
ตัวไปไม่ตาไงไม่รู้เหรอ
อ้าว อ้าวไม่มีนะ
ตัวไปไม่ตา
ไม่มีนะ
ฝากบอกน้องเจเปลี่ยนชื่อเพลงข้าไม่ตายเป็นหน้าไม่อายน่าจะได้เรื่องกว่านะครับ
ไม่ใช่ ผิดแล้ว เขาไปเปิด จี ทู โตมาชิกุลู
มึงรู้เหรอความหมายว่าอะไรตัวมันชิกุรุอะ
ไอ้นุ้ยเล่นกะ
นี่ไง
ใครไม่เล่นมาเล่นกับหัวเรือโคราช
แล้วมันคือความหมายว่าอะไรมึงรู้เหรอ
มึงกัดผิดคนแล้ว
เลย
เทศเพลงมึงมันตกกระป๋อง
มันไม่ใช่มันอย่างนั้นเนาะมันไม่ใช่มันมันอันนี้มันไม่มีใครนี่เลยพี่ฟังไม่รู้เรื่อง คิดยังไงครับกับประเด็นดราม่าบอกไว้ก่อนก็ผมฟังไม่รู้เรื่องจะให้ผมทำยังไงอ่ะ ถ้าถามผมเนี่ยผมก็ตอบนี่ไงก็ผมฟังผมฟังผมฟังอ่ะผมฟังเพลงเขาได้ประมาณสามเพลงที่ผมฟังผมฟังได้แต่บางทีแบบว่า energy ผมมันมันไม่ได้อย่างนั้นตลอด ผมก็ฟังเพลงที่ผมแบบ
User joined your channel.
ฟังแล้วร้องได้อันไหนผมฟังผมร้องได้ผมก็ฟังอันนั้น
หรอครับ
ประมาณนั้นครับ เอ อ
User was moved out of your channel.
ถ้าจะมาบังคับผมให้ผมต้องแบบไปฟังแต่ของแบบอันเดิมอันเดิมไม่ฟังต้องเปลี่ยนแนวบ้างเป็นว่าผมจะไม่พูดถึงเขาแล้วผมผมบอก เขาเรียกว่าเล่นมาเล่นกลับ
พี่มาลีพี่คิงรับเด็กฝึกงานไหมครับ
สมัยกันหนึ่งหนึ่ง นั่นน่าจะจบแล้วนะ เปียก
ครับพี่
เมื่อวานมึงมึงที่มึงแคปมาให้พี่ดูใครด่าพี่วะ
อะไรนะ
เมื่อวานเนี่ยที่มึงแคปมาให้พี่ดูมีคนด่าพี่ด้วยเหรอ
มี ไม่รู้ใครด่า
มันด่าหรือมันแซะ
ไม่ผมไม่ผมไม่ใช่คำว่าด่าน่าจะแซะมากกว่าพี่
อ๋อ
อยู่ดีก็แบบแซะอะ
อืมอืมเข้าใจเข้าใจ ก็พี่บอกผมอยากจะบอกเขาว่าคนที่แซะนะก็ นั่นแหละครับ ก็ต่างคนต่างอยู่ดีกว่า เห็นว่า เออต่างคนต่างมีทำงานของตัวเองกันและกันเนาะมันจะได้แบบไม่ต้องมาเป็นประเด็นอะไรกัน
ถ้าถ้าแต่แต่ถ้าจะให้พี่ผมไปทำเพลงดีพี่ผมคงทำไม่ได้หรอกครับ
อ่า
พูดแต่ละทีจะหอบแดกอยู่แล้ว
อะไรนะ
ไม่ใช่พี่หมายถึงว่าพี่ผมทำเพลงดิสไม่เป็นจะได้ทำเพลงดิสสู้อะพี่ผมทำไม่ได้หรอก
อ๋อ
เอางี้มึงกับกูไอ้นี่ไหมสรุปจะทำเพลงไหมเนี่ยตามที่คุยเนี่ย เดี๋ยวร้องคนละท่อน
ไม่ ไม่ทำ
เดี๋ยวใช้เอ่อ เอ เค เอ ยังตักกับยังคิง
เห็นแล้วผมเห็นแล้วครับคนดูผมบอกแล้วผมพูดแค่นี้พอผมไม่อยากพูดเยอะผมเอาแค่นี้พอแต่บอกผมบอกไปแล้วว่าต่างคนต่างอยู่ทั้งทั้งสองเลยให้มันจบวันนี้ต่างคนทั้งสองเนาะแต่ถ้ายังเห็นอันนี้อยู่ถือว่าผมบอกแล้วนะผมพูดดีๆด้วยโอเคไหม เออ ถือว่าผมพูดดีๆแล้วก็ต่างคนต่างอยู่นะครับ
ครับ
เราจะไม่ก้าวก่ายกันละกัน
ครับพี่ชาย
เออ
พี่ผมก็ทำเพลงดิสไม่ค่อยเป็น
เรื่อง ก็ทำเพลงดิสไม่เป็นนะครับแต่ทำ Discord เป็นเฉยเวลาผมฟังเพลงอ่ะผมฟังได้ทุกอย่างก็บอกว่าผมฟังได้ทุกอย่างผมอยากเปิดอะไรก็เปิดมาชีวิตผมอย่ามายุ่งกับตัวผมหูผมผมอยากฟังแนวไหนก็เรื่องของผมถึงเวลาผมอยากฟังเพลงนี้ผมก็อยากฟังอ่ะ อ่ะคนดูอยากฟังเพลงไหนอ่ะผมบังคับคนดูได้ไหมอ่ะคนดูต้องมาดูผมคนเดียวได้ไหมครับอย่าไปดูคนอื่นเลยอย่าไปดูหลุยอย่าไปดูบูได้ไหมมาดูผมได้ไหมบังคับไม่ได้หรอก มันตาคนดูนั่นแหละระวังโดนดิสแน่เออปล่อยแม่งดิสมาเถอะดิสอะไรก็ดิสมา เดี๋ยวกูเปิด Discord ครั้งเดียวจบรู้เรื่อง Discord น่ะ
รู้ไหน
Discord ที่กูไม่ได้เปิดมาน่ะกูไม่ได้เปิดดิสธรรมดานะเปิดดิสให้เต็มระบบเปิดมาให้พวกแบบคนอยากคุยแบบเต็มระบบอะผมถามหน่อยหูผม ปากผมหูผม ผมจะฟังเพลงใครเพลงอะไรมันสิทธิ์ของเราเปล่าวะ
สมัครคอร์ส
ผมถามหน่อย
เรียนไอจีกูติวมัว
ซึ่งเราแบบไม่ได้รู้จักกันมาแล้วแบบมาโพสมาแซะกันก่อนแล้วแบบ มาด่าพ่อล่อแม่อะไรเนี่ยมันมันเลอะเทอะผมเข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้ว คือที่เขาพูดพูดกันว่า เป็นอย่างนี้คือมันเป็นจริงๆมันไม่ได้เป็นที่แบบอันนี้มันเป็นที่สันดานแล้วก็พอเห็นอะไรปุ๊บตัวเองอยากมีซีน แบบเล่นฉากนี้อยากมีซีนตรงนี้ ผมไม่มีซีนอยู่ในกล้องผมขอทำแป๊บ ทำให้นะให้น้ำหกน้ำเฮียอะไรก็ได้ อย่างน้อยมีกูในซีนให้กูไปเช็ด อืมเช็ดน้ำหน่อย ในซีนอะแต่ที่ที่เหลือนะเขาบอกว่ามึงไม่ต้องเช็ดหรอกไปไกลๆเดี๋ยวพวกกูทำเอง
ผมฟัง P nine D แต่ทำกับตะผมไม่ยอม
อืม ขอบคุณครับสุรเชษฐ์น้องขอบคุณครับเอาทรงนะ
ดีครับ
ผมตื่นมาผมยังงงเลยตัวผมเองยังงงเลย
น้องตะ
มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นผมไม่ทำอะไรก่อนวะ ผมงงเลยหน้าตามึงอะมันบ่งบอกอยู่แล้วมึงมันคบไม่ได้
สมัครคอร์สเรียนไอจีกูติว
เหมือนใครพี่
เอาจริงนะกูก่อนกูจะพูดอะกูบอกไปแล้วว่ามึงกับกูอะมันอยู่คนละนี่ไม่ใช่อยู่คนละชั้นนะมันอยู่คนละนี่คนละฝั่งซึ่ง
มัว แค่ไม่ฟังเพลงมันก็จะดิสหลักติดเรื่อง
ต่างคนต่างทำมาหากินกันดีกว่า
แบบนี้เรียกไรครับ
เออมึงโตแล้ว
คนดู
มึงจะเพี้ยนมึงจะเป็นเหมือนไอ้เจเหรอพอมึงเมาอ่ะมึงโพสต์
เกาะกระแส
พอมึงส่ามึงลบ
สมัครคอร์ส
มึงบ้าเปล่าเนี่ย
เรียนไอจีกูติวมัว
เหมือนกันเลยนะ
เราเพอไปแล้วเขาเราเพอไปแล้ว
โพสแล้วก็ลบ
เออ มึงจะให้กูบ้ามึงจะให้กูบ้านะไอ้สัตว์เนี่ย
พี่นุ้ย P nine D เอามุงสุดนะตังน้อง
ลบไปละลบไปละ
เออเอามาเถอะ เน้นสุดไม่เน้นทรงอ่ะน้องชายนายเจลรู้เรื่องอ่ะเจ้ม มันคนละนี่กัน
สมัครคอร์ส
อ่ะผมจะพูดครั้งสุดท้าย
เรียนไอจีกูติวมัว
ผมไม่ได้วุ่นวายกับพี่เลยนะครับพี่ชายส่วนพี่ชายเนี่ยอยากเข้ามาหาผมใช่ไหม อยากมาโพสถึงผมอยากมาเซมแลม
สมัครคอร์สเรียนไอจีกูติวมัว
ถูกไหม ผมก็เล่นของผมอยู่ตอนแรกเล่น โอ เอ็ม อี อะไรอ่ะโอเคเคลียร์จบ ผมชอบ อยากให้เด็กทะเลาะกันอยากให้เด็กด่ากันอ่ะชอบแต่ขออย่างเดียวอย่าเป็นเหมือนยังเจ เพราะว่าอันนี้น่าจะเป็นอาการเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้วอย่าให้ผมพูดคำแรงออกไปเลย นะครับ โอเคเนาะ
User in your channel timed out.
ผมว่าต่างคนต่างอยู่ดีกว่า
แล้วแต่ชอบไม่ชอบก็ปล่อยผ่าน แต่อันนี้หิวไรคนดูตอบ
ถูก ไม่ก็ก็ผมก็ไม่รู้หรอกว่าเขาหิวอะไรแต่ว่าจะให้ผมไปกินข้าวร้านเดิมอ่ะอ่ะสมมุติคนดูมีเพื่อนเพื่อนพาไปกินข้าวร้านที่หนึ่งก็กินอร่อยไปกินทุกวันอ่ะอร่อยอ่ะผมไปเจอร้านที่สอง เพื่อนชวนกินร้านเดิมผมบอกไปกินร้านนู้นดีกว่าอร่อยกว่า
สมัครคอร์ส เรียนไอจีกูติวมัว
อ้าว แล้วแล้วเจ้าของร้านต้องมาโกรธผมเหรอ เพราะผมไปกินร้านนั้นอะ ไอ้เหี้ยปากผมตอมรับรสไม่เหมือนกัน
เติมโรเบอร์กด game pass ได้ที่ จี เค Shop
เฮียมันเกินไปนะน่าขอบคุณครับผมครับเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะเราแบบไม่ได้แบบมีปัญหากันแต่แรกอย่ามาทำให้มันมีปัญหากันเลยต่างคนต่างอยู่ดีกว่า
วัยรุ่นสายต้มสนใจไซรัปซิกมีน
เนาะ
สั่งซื้อที่ติ๊กต็อกต้าโคราชเดอวัยรุ่นนอ
ถือว่าฝากบอกทุกคน อืม ผมจะไม่ได้ผมไม่ได้ไม่ด่า เอฟ ซี เขาหรือว่าคนแฟนคลับของเขานะ ผมจะพูดแค่
สมัครคอร์สเรียนไอจีกูติวมัว
ครั้งตัวตัว เขาเอง เออ ทุกคนมีสิทธิ์ทุกคนครับมีสิทธิ์ฟังทุกคน แต่ไม่ใช่มาอย่างนี้เพราะว่าต่างคนต่างอยู่แต่แรกก็ดีอยู่แล้ว
สมัครคอร์ส เรียนไอจีกูติวมัว
เออ เพราะว่าผมแบบไม่ได้มีแบบปัญหาอะไรกับเขาแต่แรกไงแล้วจะมีจะมาให้มาทะเลาะกันเพื่อ นะครับฝากถึง แฟนคลับของพี่เขา เตือนพี่เขาหน่อย บอกเขาหน่อย บอกว่า เออ ต่างคนต่างอยู่แล้วก็เราก็ต่างคนต่างทำงานกันดีกว่า มันคนละสายกัน เออ เนาะ อย่างผมผมก็ stream เกม ผมมีหน้าที่ stream เกม ผมก็อยากทำงานของผม คือผมอะไม่ได้พูดถึงอะไรก่อนอะไรก่อนแต่แรกเลยนะ คือมันมีคลิปคลิปหนึ่งเมื่อนานมาแล้ว อ่า ใช่ก็มันน้องมันถามผมให้เปิดอ่าเพลงของจุดๆๆของเขา ก็ผมไม่ฟัง ตอนนั้น feel ผมอยากฟังอันนี้ จะให้ผมทำยังไงอ่ะจะให้ผมตอบว่าอะไรก็ผมไม่ฟังอ่ะจะมาบังคับผมแล้วก็จะมาโพสต์แซะผมเพื่อ เออ ถ้าถ้าผมอยากฟังอ่ะผมก็ฟังเวลาผม stream มาผมก็ฟังฟังบ้าง เพลงเขาผมก็ฟังบ้าง ก็ตาม feel อ่ะตามภาษาผมเล่นเกมอ่ะถูกปะ ผมเล่นเกมอ่ะผมอยาก feel ผมอยากฟังผมก็ฟัง
วัยรุ่นสายต้มสนใจไซรัปซิกนีน สั่งซื้อที่ติ๊กต็อกต้าโคราช หรือเฟซต้าโคราช
เฮ้ยขอบคุณครับห้าร้อยผมครับ วัยรุ่นสายต้มสนใจไซลับ
สมัครคอร์ส
อุ้ยมึงไม่โดนจับเหรอน่ะ
เรียนไอจีกูติวมัว จะจักยังเจยังตะพีเก้าไร นักหนาส่วนกุยังแหม่ม
พ่อมึงอะใครบอกบอกยังแม่มวะ ไม่มีหรอกไอ้เหี้ย นี่แหละครับ ผมมันเลยไม่อยากแบบ ไปทุอะไรไปอะไรมั่วทุกวงการอ่ะมันมันมันจบเถอะเอามันเป็นว่าแบบต่างคนต่างอยู่เถอะครับ พี่ผม ขอแหละ นะพี่นะ
สมัครคอร์ส เรียนไอจีกูติวมัว
คือไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวตั้งแต่แรก นะนะนะพี่ถือว่าผมขอนะครับ อย่าให้แบบต้องนี้เลยพี่มันมันมันไม่ได้รู้จักกันแต่แรกอ่ะ เอออย่าแบบโพสต์แซะโพสต์อะไรกันเลยอ่ะเดี๋ยวผมก็จะลบด้วยลบโพสต์ของผมออกหมดทุกอย่างเลย เนาะ คือขอให้มันจบไปเถอะอืมผมลบออกไปแล้วผมลบออกไปแล้วโพสต์ล่าสุดอะไอ้เจ็ดพันอะผมไม่อยากมันนั่งอันนี้แล้วเนาะแต่ถ้าอันนี้คือจบนะคนคนคนดูแฟร์
ไอต้าอายุน้อยกว่ามึงยังคิดได้
โอเคไหม
หงอกจะเต็มหัวแล้วยังเรื้อนกะเด็ก
ผมคำหนึ่งร้อย
นุ้ยเอ่ย
โอเคไหมคนดูเนี่ยเป็นพยานนะคือต่างคนผมกับเขาต่างคนต่างทำงานเป็นของตัวเอง เออเขาเป็นสายนั้นอ่ะผมก็จะไม่ไม่ได้ไปยุ่งกับเขาเลยไม่ไม่ผมไม่รู้จักการส่วนตัวกับเขา เราไม่ก้าวก่ายกันโอเคไหม คือให้มันจบตรงนี้ เนาะ อืม
ตามันก็ฟังเพลงเขาเหมือนกันแหละ แค่ที่ตัดลงเห็นมุมเดียว
ผมก็มีฟัง
พวกเปียกหลุยยังเคยฟัง
มันก็ฟังกันทุกคนแหละครับมัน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 คือคนมัน feel เพลงอ่ะ
หิวแหม่มจัมโบ
ตอนนั้นมันยังไม่ได้
้
ผมก็อยากฟังอะไรมันมันคือมันมันมันสิทธิ์ของผมเปล่าวะผมอยากรู้ เออเนี่ยอย่างแม่ผมจัมโบ้เนี่ยร้านก๋วยเตี๋ยวแม่ผมอะ ทุกคนบอกว่าไปลองร้านแม่ผมดิอ่ะแล้วเพื่อนคุณบอกว่าเพื่อนคุณดูบอกว่าไปกินร้านนู้นดีกว่าอร่อยกว่าแม่จัมโบ้
เก็บตังไว้ซื้อรถเอาไปขิง ยังเจสภาพเมาอะไรก็ไม่รู้ตับรู้ช่วยบอกหน่อย
เออแม่แล้วแม่ผมก็ทำอะไรได้อ่ะ แม่ผมก็บอกก็ทำใจเด็กก็ ก็ร้านนั้นมันอร่อยกว่าแม่ก็เออมันแม่ก็ต้องทำใจแม่ก็ต้องทำอร่อยให้กว่าเขา น่ากินกว่าเขาแค่นั้นเอง ไม่จะต้องเดินไปด่าเขาหรอว่าทำไมไม่กินร้านกู